นะคะก็แค่นี้เองทีนี้ข่าวเรื่องของการ เกี่ยวกับการดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณเนี่ยนะคะการที่คุณทักษิณกลับมาเมืองไทยเนี่ย ก็เพื่อมาต่อสู้คดีถูกต้องไหมคะ แล้วก็ต้องการมาต่อสู้คดีต่างๆที่ตัวเองมีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณต้องรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยมีคดีอะไรเหลืออยู่บ้าง นะ แต่ทีนี้ ในตอนนั้นทำไมถึงไม่กลับมาใครๆก็บอกว่าทำไมไม่กลับมาก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงของการยึดอำนาจ แปดปีเต็มๆนะคะที่ เราไม่มั่นใจว่าถ้าคือคุณทักษิณก็คงไม่มั่นใจ ว่าถ้ากลับมาแล้วจะเจอกับอะไร หลังจากที่มีการเลือกตั้งเปลี่ยนผ่านไปแล้วเนี่ยซึ่งหลายๆคนแซะบอกว่าพอพวกของตัวเองได้เป็นรัฐบาลตัวเองก็สบายไปเลยซึ่งมันไม่เกี่ยวค่ะ นะคะหลังจากที่หมดยุคการยึดอำนาจแล้วนะคะเปลี่ยนผ่านมาเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ นะคะเขาก็ปลอดภัยเขาก็รู้สึกว่าอุ่นใจนะคะ ก็คือมั่นใจอะนะคะว่าจะได้รับความยุติธรรม แม้ว่าจะต้องติดคุกหรือบางคดีถูกตัดสินไปแล้วตั้งแต่ยังอยู่ต่างประเทศก็ตามค่ะ เขาก็ต้องจำเป็นที่ต้องรับโทษก่อนเพราะก็จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษได้ นึกออกไหมฮะ ส่วนคดีอื่นๆที่ยังไม่ได้ตัดสินก็ต่อสู้กันไปค่ะตามกระบวนการตามกระบวนการปกติ เพราะฉะนั้นคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ถูกกล่าวหาก็จะต้องต่อสู้กันไปตามกระบวนการเช่นเดียวกัน นะซึ่งในเมื่อศาลยังไม่ได้ตัดสินมันก็จะสามารถขอประกันตัวไปต่อสู้คดีได้ในที่สุดไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใดและไม่ใช่เรื่องอะไรที่พวกมึงจะต้องไปดีอกดีใจเพราะว่าเขากลับมาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะมาเผชิญหน้ากับตรงนี้และไอ้พวกปากหมาหลายๆคนที่บอกว่าแล้วทำไมเพิ่งกลับมาทำไมตั้งนานไม่กลับมาอย่าลืมนะคะว่าหลังการยึดอำนาจของคมชเนี่ยนะคะหรือคณะคนมันชั่วเนี่ย นะคะใครเป็นรัฐบาลคะใครเป็นนายกละตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นรัฐบาลก็คือเป็นรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ หลังจากที่มีการร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเสร็จแล้วเนี่ยนะมีการเลือกตั้งก็กลับเป็นรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ ถูกต้องไหมคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในเมื่อพรรคประชาธิปัตย์เอง ก็แสดงตัวชัดเจนนะคะว่าอยู่คนละขั้ว กับพรรคตอนนั้นก็คือพรรคไทยรักไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย อำนาจหรืออะไรต่างๆก็ยังอยู่ในมือเขาแม้กระทั่งการไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารไปแถลงผลงานอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศมันมีที่ไหนเขาทำกันคะ นะคะแล้วการไหลรวมเนี่ยที่ดิฉันจะพูดว่าคนที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยตระบัดสัตย์เนี่ยมึงลองย้อนกลับไปนะคะ ไม่ว่าจะมีรัฐบาลกี่ยุคกี่สมัยนะคะระบบของไทยก็คือรวมเสียงข้างมากก่อนแล้วตั้งตั้ง รัฐบาลได้ ถ้าเกิดจะมีการตระบัดสัตว์เนี่ยแม่งตระบัดสัตว์กันตั้งแต่สมัยประชาธิปัตย์แล้วค่ะ เพราะในตอนนั้นประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะก็ดูดงูเห่าของเราเพื่อไปจัดตั้งรัฐบาล จำได้ใช่ไหมคะว่าการเลือกตั้งครั้งนั้นเราก็ไม่ได้แพ้ แต่เราก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วแถมเจ็บปวดก็คือคนของเราเองนะคะก็คือแสดงตัวเป็นงูเห่าแล้วก็ไปอยู่กับเขาเขาก็จัดตั้งรัฐบาลเราก็เป็นฝ่ายค้าน คือไอ้พวกที่มาแซะอยู่ตรงนี้ดิฉันบอกว่ามันเป็นพวกก้าวหน้าเห่อหมอยจริงๆแม่งไม่ได้รู้เรื่องหาอะไรเลยตั้งหน้าตั้งตาแต่จะด่าพรรคเพื่อไทยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยไปทำให้พรรคพ่อมึงเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลถูกต้องไหมคะ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยดิฉันบอกว่าในเมื่อระบบการเมืองมันเป็นอย่างนี้นะคะมึงออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เลยมึงก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นอย่างนี้วันนี้เสือกมาด่าเพื่อไทยแต่ระบัดสัตว์ ทำทุกอย่างเพื่อให้ทักษิณกลับบ้านดิฉันพูดตรงๆเลยนะคะว่าถ้าทำทุกอย่างเพื่อให้ทักษิณกลับบ้านเนี่ยนะคะเป็นพรรคเพื่อไทยทำมันไม่แปลกค่ะ เพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะหัวหน้าพรรควันนี้คืออุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นลูกสาวทักษิณ ลูกเขาช่วยพ่อเขาปกติค่ะ นะคะมันเป็นปกติ ที่มันไม่ปกติก็คือไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานเขาแล้วก็เสือกไปอวดอ้างนะคะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าของยายอย่างเงี้ย ก็อยากจะถามมึงเหมือนกันนะคะว่ามึงจะย้ายไปไปอยู่บ้านยายมึงกี่โมง นะคะมึงจะเอารถแห่ไปบ้านยายมึงกี่โมงไม่ทราบ ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยนะคะไม่ไปสนใจมาแซะมาอะไรอยู่ตรงนี้ทักษิณเนี่ยดิฉันพูดตรงๆเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปตามดูเนี่ย ที่เขาเผชิญมาตลอดระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่ปีสี่เก้าเนี่ยเขาโดนกับอะไรมาบ้างนะมึงยังแซะเขาลงก็ไม่รู้จิตใจมึงเป็นทำด้วยอะไรอ่ะถูกไหมคะ เนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เกิดการตั้งรัฐบาลขึ้นโดยการรวมเสียงข้างมากนะเขาก็ได้เสียงข้างมากเขาก็ตั้งรัฐบาลไปลอยหน้าลอยตาเป็นคนดีขึ้นมาทีเดียวเชียวแล้วมีบางคนก็ออกมาสนับสนุนเขาบอกว่าประเทศไทยโชคดีที่ได้หานี่เป็นนายก แล้วโชคดีไหมคะอยู่ไปอยู่มามีประชาชนตายกลางเมืองเก้าสิบเก้าศพโชคดีชิบหายเออพูดอย่างนี้เลย นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า นะคะหลังจากที่มีการเข้าสู่กระบวนการแล้วมันไม่แปลกหรอกที่คุณทักษิณเนี่ยจะต้องโดนตรงคดีนั้นคดีนี้ซึ่งเขาก็เขาบอกแล้วว่าเขากลับมาเพื่อเข้าสู่กระบวนการ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ห่วงเพราะคุณทักษิณกลับมาเพื่อเข้าสู่กระบวนการก็ต้องเข้าสู่กระบวนการจริงๆดังนั้นก็เลยอยากถามไอ้พวกที่มาแซะชั้นสิบสี่ทุกวันเนี่ยนะคะอย่างเช่นกรณีที่ฉันพูดถึง เรื่องของ คือแซวนะคะแซวพิธาคิโอ <laughs> นะบอกว่าเออจะย้ายไปอยู่ บ้านคุณยายกี่โมงนะคะก็มีคนมาแซะดิฉันบอกว่าก็ย้ายไปตอนตอนพอพอตอนเขาเรียกอะไรช่วงเดียวกับชั้นสิบสี่ทีนี้ดิฉันก็จะบอกว่าถ้าจะถ้าจะรอตอนชั้นสิบสี่เนี่ยนะคะมึงไม่ต้องรอละค่ะเพราะว่าคงอีกนาน นะเพราะชั้นสิบสี่เนี่ยเขาไม่ได้ทุบทิ้งเวลาที่ทักษิณไม่อยู่มึงเข้าใจนะจ๊ะ เออ ทีนี้เรื่องนี้ดิฉันบอกว่ามันจะดีแค่ไหนถ้ามันปล่อยให้มันดำเนิน อาการไปตามนั้นเพราะเราต้องการเข้าสู่กระบวนการนะคะก็เข้าสู่กันไป คือไม่ต้องมาเยาะเย้ยถากถางอะไรหรอกค่ะนะคะจะบอกเลยค่ะว่า การที่เขากลับมาแบบนี้แล้วก็ถูกกระทำแบบนี้มันก็พิสูจน์แล้วใช่ไหมคะว่าไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรเหมือนที่พ่อมึงพูดเลยค่ะ นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรากลับมาแล้วนะคะ ขนาดไปนอนอยู่โรงพยาบาลไปนอนป่วยชั้นสิบสี่มือยังแซะขนาดนี้ถ้าเขากลับมาแล้วเขาเป่าคดีนั่นเป่าคดีนี่สุดท้ายแล้วคดีเขาหายว่าไปกับตาเลยนะไม่โดนด่าไปยันลูกยันหลานเลยคะ ถูกต้องแล้วค่ะทำแบบนี้นะคะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วค่ะก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการ คือที่สำคัญเลยก็คือเสร็จแล้วก็ได้รับการประกันตัวจบข่าวค่ะแล้วก็สู้คดีกันไปนะตามวิถีทางแค่นั้นเอง นะคะการต่อสู้ตามกระบวนการปกติเนี่ยนะคะคุณทักษิณเขาไม่ได้กลัวที่เขากลัวที่ผ่านมาก็คือมันจะมีกระบวนการที่ไม่ปกติ หรืออะไรที่สลับซับซ้อนอยู่เบื้องหลังอันนั้นแหละค่ะมันน่ากลัวเป็นดิฉันดิฉันก็กลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพอหลังจากที่ไม่มีคณะรัฐประหาร นะคะ และก็คดีของเขาก็ก่อที่มันก่อให้เกิดเป็นคดีอะไรมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็คือเกิดจากคณะรัฐประหารหรือคนที่ยึดอำนาจเขา อย่าลืมนะคะว่าทักษิณเนี่ย นะในวันที่ถูกยึดอำนาจเนี่ยเขายังไม่ได้มีคดีอะไรเลย ตรงกันข้าม นะคะตัวเขาเองเนี่ยถูกยึดอำนาจนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะมันถึงได้มีการบอกว่าเขาโดนคดีนู่นคดีนี่ซึ่งทั้งที่เจ้าตัวเขาไม่อยู่ ไม่มีโอกาสที่จะออกมาชี้แจงเพราะฉะนั้นที่ฉันเคยพูดครั้งหนึ่งไม่รู้อยู่ในคลิปไหนที่อยู่ในสภามีการพูดถึงชั้นสิบสี่ โดยมารยาทโดยกฎกติกาโดยจริยธรรมของนักการเมืองหรือพรรคการเมืองนั้นต้องไม่พูดถึงบุคคลที่สาม ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่คุณอภิปราย เพราะว่าบุคคลที่สามที่พูดถึงนั้นเขาไม่มีโอกาสที่จะนะคะยกมือขอใช้สิทธิพาดพิง ในกรณีที่คุณเนี่ยไปว่าเขา และพรรคการเมืองไหนล่ะคะที่มารยาทเลวทรามทำกันอย่างนั้นน่ะ แขวะและแซะกระทั่งคนที่นอนป่วยอยู่ที่ชั้นสิบสี่ เออลองไปคิดดูนะคะพรรคที่มันเลิศเลอ perfect ใครๆก็ชอบใครๆก็รักรอสี่ปีรอไปเลยค่ะมีใครบอกเหรอคะว่ารอไม่ได้ รอไปเลยค่ะแต่ไม่ใช่ว่าหลังจากที่พรรคหนึ่งเขาได้เป็นแล้วเนี่ย มาร้องไห้คร่ำครวญฟาดไปฟาดมาเข้าใจผิดขนาดไปออกรายการอะไรนะคะก็น่าสมเพชเวทนาที่ไปพูดบอกว่าพรรคเป็นที่ได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งกลับไม่ได้เป็นรัฐบาลเพราะถูกสวไม่โหวตให้นู่นนี่นั่นแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น ช่วงไหนถ้าเป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกเขียนเอาไว้อย่างนี้มันเป็นแบบนี้หมดค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันถึงได้บอกไงคะว่าอย่าคืออย่ามาอย่าอย่ามาก้าวหน้านะคะมาเห่อหาอะไรแถวนี้เลยค่ะนะคะไปดูกันให้ดีๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันบอกว่าถึงอย่างไร นะคะเรื่องนี้ก็ถูกต้องและดีสุดดีที่สุดแล้วเข้าสู่กระบวนการนะคะสู้กันจนกระทั่งถึงสามศาลก็ได้ จะได้ไม่ต้องมีใครมาชี้หน้าว่ามีอภิสิทธิ์หรือเป็นนักโทษเทวดา นะคะดิฉันบอกว่านักโทษเทวดาแท้แท้ที่จริงก็คือมันไม่เคยเดินขึ้นศาล มันไม่เคยที่จะต้องมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำคำสั่งของตัวเองนะคะทหารก็โบยบอกว่าถ้าไม่มีใครสั่งทหารก็ไม่ทำ ส่วนไอ้คนที่มีคำสั่งก็บอกว่า กูไม่ได้ทำทหารมันทำมึงโบยกันอยู่อย่างนี้ค่ะในที่สุดก็ผ่านมาจนถึงขนาดนี้แล้ว นะคะยังไงยังไงก็แล้วแต่คดีทุกอย่างก็จะไปต่อสู้กันในชั้นศาลและไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะที่คุณทักษิณเนี่ยยังจะต้องต่อสู้กับคดี นะแล้วก็ยอมนะคะที่จะรับโทษในคดีที่ถูกตัดสินไปแล้วอื่นๆเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเห็นไหมคะว่า ความศรัทธาที่ฉันมีต่อคุณทักษิณเนี่ย มันไม่เคยคือพูดง่ายๆว่าไม่เคยทำให้ดิฉันต้องเสียใจเลย นี่คืออะไรที่ดิฉันบอกว่า ในที่สุดเห็นไหมคะที่แซะกันอะไรกันทั้งหมดเนี่ยที่ฟูมไฟดราม่ากันเนี่ย พรรคกูโดนมาขนาดไหน เมื่อก่อนเนี่ยคนเสื้อแดงถูกกล่าวหาว่าล้มเจ้าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ถูกกล่าวหาว่าล้มเจ้าก่อนมึงอีกค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไอ้พวกที่บอกว่าจะมาร้องกรณีที่ศาลตัดสินนะคะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเสนอเอ่อเขาเรียกอะไรนะใช้หนึ่งหนึ่งสองเป็นนโยบายในการหาเสียงเนี่ย แล้วไอ้พวกนั้นก็บอกว่าพยายามจะโยงเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยก็พูดดิฉันบอกบอกตรงๆเลยนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเขาเคยใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นนโยบายหาเสียงเหรอคะ นโยบายของพรรคเพื่อไทยคือดิจิตอลวอลเล็ต ชัดเจน แล้ววันนี้ทำไปกี่อย่างยกเว้นดิจิตอลวอลเล็ตเพราะอะไร ก็มันมีคนมาค้านที่มันมีการมาแซะบอกว่าเมื่อไหร่จะทำได้เมื่อไหร่จะได้ สำหรับตัวดิฉันและคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยนะคะพูดเลยค่ะว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น รอได้ค่ะ ขอให้พรรคเพื่อไทยทำอย่างถูกต้องทำอย่างรอบคอบนะไม่ให้อ่าไม่ใช่ทำแล้วไปเข้าตัว รอได้ค่ะ นะคะและจะบอกเลยนะคะว่าไอ้พวกที่มันมาแซะเนี่ยมันไม่เคยจน นะมึงไม่เคยว่าเช้าขึ้นมาไม่รู้จะเอาอะไรให้ลูกกินมึงไม่เคยที่ว่าหาเช้ากินค่ำเพราะบางคนหาถึงค่ำก็ยังไม่พอกิน เพราะฉะนั้นพอบอกว่ารัฐบาลจะเอาเงินใส่กระเป๋าให้เขาหนึ่งหมื่นบาทเพื่อไปใช้ เขาก็รอค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะใครที่ทำให้โครงการนี้ไม่สามารถไปต่อได้แล้วเสือกมาใส่ร้ายว่าเราเนี่ยนะคะหาทางลง ก็คือพูดง่ายๆว่า อ้างนู่นอ้างนี่เพื่อที่จะไม่ต้องทำ พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ควายค่ะ และถ้าจะต้องกลัวอันนี้คือไม่ใช่เรื่องของความกลัว แต่เมื่อเป็นรัฐบาลทำอะไรก็ต้องทำให้ถูกต้อง ข่าวที่ออกมาต่างๆที่ฉันบอกเลยค่ะว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่ใช่ไม่เห็น นะคะแต่เขารู้ว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ และดีไม่ดีนะคะไทม์ไลน์ที่ว่ายังไงยังไงก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เป็นรัฐบาลมานี่ก็เข้าสู่เดือนที่ห้า ดังนั้นถ้าสมมตินะคะว่าดิจิตอลวอลเล็ตนะคะจะสามารถจ่ายแจกให้ได้จริงๆภายในปีนี้แหละ มันจะเป็นวันไหนเดือนไหนก็แล้วแต่คือจบค่ะ สำหรับดิฉันนะคะ และถ้าไม่ได้ดิฉันก็ไม่ด่าเพื่อไทยค่ะดิฉันด่าพวกมันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะว่าการที่เพื่อไทยเนี่ยทำเป็นเฉยเหมือนกับมองดูก้าวไกลถูกกระทำย่ำยีไปมองดูอะไรคะ เราเป็นรัฐบาลเราจะทำอะไรได้ เพราะคนที่ตัดสินให้คุณเป็นแบบนั้นก็คือศาลและคนที่ร้องคุณก็คือลูกน้องของพุทธอิสระ ถูกไหมฮะแล้วคนที่ดำเนินการเรื่องนี้คือตัวคุณ เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะต้องไปยุ่งอะไรด้วย พรรคเพื่อไทยมีหน้าที่อย่างเดียวค่ะดิฉันบอกในฐานะ voter พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยมีหน้าที่อย่างเดียวคือดูแลประชาชนและพัฒนาประเทศชาติ